พ่อติเฮ้
เถียงหาพองบ่
มึงทักพ่อติ แม่กูเห็ดซะเราแปดอีพี่เราพอมึงของก็อีพี่เดียวหนึ่งอีสดาน มึงทักพ่อติ มึงทักพ่อมันเนาะ มึงเป็นลูกพ่อติมึงร้องเพลงว่าถึงติมึงลืมเนี่ยคือพ่อมึงติ
เนี่ย ไปเลย
เอาดีๆเอาดีๆ
ไปอีลูกพ่อ
อย่างน้อย น้องไส้ข่อยก็อยู่ทางข่อยเบิดจีคน
ผู้ไหน มึงทักพ่อติ
กลับมาดิ
มึงทักพ่อติ
น้องไส้ข่อยอยู่ทางข่อยเบิดทุกคนครับ
มึงทักพ่อติหยัง
เออ หยุดอย่าดิ้นดิ้นหาพอมึงหยัง
เอา
ดิ้นให้หยัง
มึงทักพ่อติหยัง
จัดการมัน
เนี่ยกูบอกแล้วกูบอกแล้วกูบอกแล้วกูอยู่ทักแม่ ว้าย
เอาดีๆ
เป็นพ่ออยู่ป่ะจ้า
เอาหนาก็นั่นเอาหนาก็นั่น
จำพอได้บ่ลูก
ชื่อว่าได้ ใส่ ยากุลทักพ่อติมาทำไมยากุลน่ะ
แม่กูอยู่ไหน เออแม่กูมาดีกันนะ
เนี่ย
ไป
ไม่ใช่แม่วิกาติไม่ใช่แม่ทักพ่อติมานี่ มานี่ไม่ใช่แม่ทักพ่อ จับเรา
เออเอา
ออกอากาศมาสันทีมป้าป๋าดารากร ออกอากาศมาสัน
เงยหน้าขึ้น
เอาไป
อยู่เชียง อยู่นิ่ง
อยู่นิ่งๆกูบอกแล้วกูอยู่ที่แม่
โอ้ย
สูงมันที่พอ ไป
มือขวางตีมือขวางตี
เดี๋ยวเท้า
นะ
อย่าบางสันสิถั่ว
เอาปิดไรแต่แม่จบแล้วดิจบแล้ว
บ่ ไอ้ว่าเฮา
ฟังเขาบอกก่อนฟังเขาบอกสักก่อน
เออนั่น ไอ้ว่าเฮาอย่าทะเลาะกันถั่ว กลับมาอยู่น้ำกันสา
เฮ็ดจังได อุ้ยบ่แล้ว
ขึ้นดีกันโลดเนาะ
บ่มา
เอาแม่สูขึ้นดีกับกูแล้วท่าแม่ท่าแม่
มา
เจ้าขึ้นดีติ
เย็นก่อนนะมาเย็นเย็น
ขึ้นดีติ
เย็น เย็น
เอามา
เอาท่าแม่
มา
ท่าแม่
ขึ้นดีติขึ้นดีติ เปิดหน้าผากออกคู่โอปอ
เออ
นี่แหละเขาบอกว่าปังปุริเยสืบไป
เออ ท่าเลย
นี่
เออ
ที่พอตี
เออน่ะ นี่
เป็นผัวเมียตี เป็นผัวเมีย
เออ เออ
เป็นทีมพ่อเหรอ
เออเอาสิ
แน่มึงจมดีมันบ่เกิดเป็นแม่คนจมได้จมดีมันบ่
เออ เออน่ะ ถูมัน
ถูมัน
ถู
มื้อนี้กูบ่มีแม่
เออ
พ่อ
เอากูมีเมียเป็นคูล่าตีมือนี่
นี่
เอา อย่างน้อยก็มี
บักทีม
ทีมงาน
มึงทีมพอติมึงมานี่
เอา
มึงมานี่ ป้าสิไอเย็นทีมทอมนาลากรติ
เล่นบักเย็น
มานี่ มานี่
นี่แหละบักเย็นนี่แหละทีมนี่
มานี่มา
เอาตี
ตาเลยไม่ไง
ไอเย็นทีม
นี่แหละทีมคอย
เดี๋ยว
ทีมไผ
ไม่หยัง
พูดปาก
ผู้ไหน
ไม่หยัง
ไม่ไงพออังบ่
เอาเสียงเอิ้นลุงตี
เย้ยแหม่
เอาเย้
ป้าสิ นี่ทีมป้าป๋านาลากร เจ้าทีมพอเป็นบ่นี่ป้าทาเลย
ผู้ใดลูกพ่อใต้เบิด
บอกหลานลงมาท่าลูก
เอาแต่ปากแดงพ่อปากแดงพ่อ นี่
ลูกกูถนัด
หยองหยองหยอง หยอง งานวันเกิดตัวระวังถือแกงเด้อ
เออนั่น อุ้ยเขาต้องคิดคอนเทนต์ไปแกงหยอง
ฝากไว้
ฝากไว้ก่อนนะหยองนะ
ได้นี่เฮ้
วันที่ 9 เดี๋ยวเอาคืน
วันที่9ปฐมว่างเป้จะไป
ผู้ใดเชิญมึงอีปอบ
เอา
แม่ว่าพี่
บ่เสื้อกับไปพ่อก็แม่กูไปเบิดอยู่
ยังลูก
ผมแม่ที่บอดใช่ไหม
โอ้ย
มาซีที่พ่อตี
โอ้ยล่ะบ่ต้องไปท่าแล้วดอก
มานี่ มานี่
เดี๋ยว
บ่ต้องไปท่าแล้วดอกมันเปลืองมันแหล่อยู่แล้วนานั่นน่ะ
จะเฝ้า
ป้าหนูรู้แล้ว
เป็นกี้ช่วยแม่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นกี้
เดี๋ยว
อีเป็นกี้
อีบิวอีบิวมินแต่บอกว่าที่พ่อที่แม่อีควาย
เป็นกี้ อีเป็นกี้โอ้ยอีเหี้ยเอ้ย
เกิดชาติหน้าฉันใจแย่กูมาโคราชอีกนะสาธุ
โอ้ย
เป้เป้ดังอันที่สามแล้วเด้อใจเย็นเด้อเป้เด้อ
ละสตาร์ทรถละ
สมควรแล้วนะ สมควรแล้วนะลูกหลานโคราชญาติพี่น้องหากมีงานขัดข้องกัน
จอดจอด สมควรแม่มึงตี เขาเลิกตีสี่ผุ่นอีภาคมึง
สวยหน้าสวยมาก
ที่รักผู้ใดที่อยู่กับเธอเนี่ยตีซีนั่น
เอาอยู่กับคนไว้อีกสองคนกันเลยคอย
ใครแน่ต้องกูไปแต่4 ทุ่มนี่
เดี๋ยวอย่าเฝ้า เดี๋ยว บอนี่ อีเตาภูเขานี่เขามาถึงน้ำมูนี่
ผู้ใดเตาภูเขา
จับมันมาถือสุคน
เอา อันนี้กับทีมพอได้ดิทีมพอหมดเลยดิ โอ้ยเนาะ
อุ้ยลูกกูได้สู ลูกกูได้ บักลาทมีความว่าในใจสิพี่สั่งบ่
รู้แล้วบัดนี้ผู้ใดที่พออีกผู้หนึ่ง
บักลามีความว่าในใจพี่สั่งบ่
บ่หน้ามาเลยครับผม
ผู้ใดหายรู้วะ บักอวบหาย บักอวบอิหยังที่หนาเจ้าน่ะเอ้ยเอ้ยอิหยังที่หนา
มึงจะมาใกล้กูอีเบนกี้เขาจะพากู
ป้าหนูรู้แล้วขาดใครอีกผู้หนึ่งป้า พ่อเอะ
โอ้ย
พ่อเอาพ่อเอาพ่อหนูขอโทษจ้าหนูทำทางเบาซื้อจ้า
เม ยายนี่
มีไม่ใช่เป็นจีมันคือควายเกียกตมใช่ไหมดิ อะไรนะไทยโคราชยังไม่เจอสักคนเลยเหรอ เอาอยู่บอกว่าต้องเอาดอกที่ตนเพิ่น
อ่ะ FC ทางบ้านนะคะใครอยากให้แม่กุลโดนบ้างกดหนึ่งมาเลยนะคะ
เนี่ย แอดมินป๊าป๋าแม่กุล
แม่มาเร็ว
แม่ ร้อยเอ็ดเขาต้องสปอร์ตนี่แม่
เอา
แม่รีบๆมาหนูอยากกินโอชิเน
ขันเจ้าบ่ยางมาเนี่ยถือว่าเจ้าบ่ได้อยู่ทีมข่อยเด้แม่
กูขึ้นมาทำไมเนี่ย อุ้ยแฟนเฮ้ยกูไอ้นี่พูดจริงๆนะ
อะไร
อะไร
อย่ายุ่งกับผัวกูตรงนี้กูพูดตรงๆ
โอ้ยเนาะ
เนี่ยมึงทำตัวไม่รอดเลยไอสัตว์
แม่
โอ้ยอย่าพูดคำหยาบสิเหี้ย
เอา
เอาพ่อแม่ตีโอ้ยขอโทษ
โอเคกูไม่พูดแล้วไอ้สัตว์
นี่อีวัน กูอนุญาตให้มึงทาผัวมึง
ที่รัก
สิบริท่าเบิดวงนี่ตี
ที่รัก
เออ
เอาผู้อื่นเป็นผัวบ่ได้บ่
วายหนูเขาไปกินหมูสามสายเลือดลูก
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง
เดี๋ยว
พี่เอียงไปแล้วไม่เย่เย่เหมือนเดิม แบ่งใจไปน้องยังไม่กี่ ออกลายให้เห็น
พอพานนะสู
ตีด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 ีติ๊
เออเอาแม่ว่าดู
นักตัวที่นี่ว่าพานนี่หลีกูจะบอกเลย
เป็นอย่างเอา
เมื่อกวางว่าตบมุกว่าตบอย่าง บักเทบักผากเลย
ที่รัก ที่รักตบมุกหน่อยดิ
เออ
ถ้าที่รักไม่ตบมุกเขาจะตบที่รักนะ
อุ้ยอีนี่แรง
เขาจะตบบริเวณหัว
เอา
หัวอะไร
หัวอะไร
พูดได้ไหมล่ะ
เออพอต้องว่าดีแล้วล่ะ
จะได้พูดเลยไง
ว่ามึงไม่ต้องพูดดีกว่ามั้ง
เขารู้หมดเลยว่ามึง
อุ้ยหนู
อุ๊ย
อุ้ยไปหลอกหนาอุ้ยอันนี้คิมข้อข้ามมาเลย แม่นบอมาจากภูเขา
กู
อัน
อุตส่าห์แต่งผู้ให้แล้วกูก็ยังผู้ให้เติมเนาะ
พี่น้องหนูขอประกาศมองนี้มองเดียวแล้วก็มองสุดท้าย
เออ
ถ้าทีมงานระเบียบ เชิญไปงานวันเกิดไผข่อยว่าไปเด็ดขาด เอาเจ้าว่าถูหนาข่อยหยังป้า
แม่ลงคนมาแม่มันอีเบกีบ้านแม่หลง
เอา พ่อเออยู่ใส่พ่อเอที่ไผ ตีพ่อแม่พ่อแม่
โอ้ยยายา
เอ้มึงอย่าเด้อมึงชะตาขาดเด้อ
เป็นหยัง
ไปลอยไหมมาไหมเสียขาจะไปเห็น
เจ้าก็ว่าพอเนาะ
สรุปแล้วกล้องเขาน้อยค่ะแม่กลายเป็นเรื่องเงาะปลาป่าไผ่ยังไงจะมาสู้ไอ้ค่ะ นี่สังทองล่องใจโรจนะอาจารย์แม่บูดก็พอทบ
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเฝ้า
เป็นยังไง
ไม่ให้คุณมามากคุณเลิก
เออ
โอ้ยเนาะ เอาเมีย
ไปเป๊ะ
ไปที่ไม่ได้เตยล่าได้เมีย
เล่น
ไปจับมาเดี๋ยวนี้ ปัดโถ
ยาเสี่ยวสิมาดีๆด้วยน้ำตา
ให้นาราแต่งให้พร้อม
นาลากับบูธ
นาราบุตร
ผู้จัดการพี่ท็อปด้วย
ผู้จัดการพี่ท็อปเออ
เอาผู้ใดจัดการกูบ่ดี
บักแบง เออนาราบุตรสองคนเลยบรรเลง
กูอยากเห็นหนากูได้เป็นตั้งไหนน้องบัดนี้น้อง
แม่คอย
แม่ครับขออนุญาตได้แม่เด้อ
ก็ไม่อยากเฮ็ดเจ้าดอกแม่ข่อยก็ไม่อยากเฮ็ดเจ้าดอกแม่เอ
บ่อยากเฮ็ดปานใดดอก้แม่
ยเนาะ มันเป็นคอนเทนต์ที่แม่ก็ไม่อยากเฮ็ดเจ้าดอกเออนั่นแหละ
มันเป็นคอนเทนต์ได้แม่เด้อ
ยามาเป็นแอดมินหนูซะหนูประท่ายาดอก
เอา
เมียคุณจะมาสร้างไปไหนดิเขาบอกให้คอยเบ้าดิ
อัน แม่ลุงมุนั่นคุณครู่มุนั่นมา
แม่
ห้องกากากอยู่หัน
แม่เขาเว้นย่ำสาวมันบ่ต้องล้างหน้าเด้อครับเด้อ
ปานว่าจะขวางสิว่าถือเอารถ
แม่ย่างไปนานิโรธเพิ่นจะได้แยกบ่ออก
มา สองคนเลยสองคนเลย นี่ ทีมแอดมินวตีเปลี่ยนแอดมินวตี
เอ้า อันไม่ใช่เสียงเสียงแม่ขั้วต้นน่ะ แม่ไม่เสียงเสียงแม่ขั้วดิ
บอแมนเพิ่นเป็นพยาบาลเนี่ยดัง
อาจารย์
บ่แม่นแม่ขั้วแม่ขั้ว
อันนี้เดียวนิดเดียวเมียมาเมียมา
มันน่ะก็เห็นแล้วนอนอยู่ขั้วอยู่มันน่ะ
บ่ได้นะแม่บ่ได้เด้ ประสันผมบ่ได้เตยล่าได้แม่
เอ
เออเจ้าก็คิดเอาลวด
อย่าเลี้ยงมาก
เออ
เคยถึงตบปะ เออ
เจ้ามาสิฟาดเพิ่น
เอาเบาๆครับเบาๆ
เร็ว
เออ ว่ามันตีแห้งแทบไม่ใหญ่นี่ก็ได้
เร็วกว่านั้น
โอ้งามแล้วงามแล้วกลับร้อยเอ็ดได้แล้วบัดนี้
แม่งบัก
ไม่ยัง
ท็อป
ฮะ
เพิ่นเท่าน้ำเฮาเมืองเฮาบ่ละบัดนี้
เอาหมดเวลาแล้วปะนี่
เอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องกันแล้วกันค่ะ
ฮะ เอาสีท่ายังเอ้า
อุ้ยนางมึงท่าใส
เออ
มึงท่าค่อยกูตี
โอ้ยเตยล่ารถถนัดกันที่ท่าค่อยไม่ใช่ซีนั่น
เอา
เอาเตยล่าเตยตั้งเตยล่าพี่น้อง
ขอบคุณก่อน
เอาขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนแมันบอ
หยอง ก็ท่านกับปาดสิ้นกูไปท่าจะเพียงหยอง
ปาดงานนี่ข่อยเลี้ยตัวนั่นห้องชุดแห้งๆเลย
อย่าเฮ็ดสุดเปื้อนเด้อ
ประทัดแล้ว
โอ้ยบ่ทันหรอกค่ะ ให้เจ้าภาพขอบคุณพี่ขอบคุณน้องกันแล้วกัน
ครับผมพี่น้องครับผมเอาจิบอยอย่างเดียวนะวันนี้ โอ้ยยังไม่หยอกเถอะ ผมนะครับพระเอกหนุ่มเสียงอ่อนท๊อป นรากรครับขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆบ้านทุกๆคนครับที่ซื้อบัตร เอา เจ้าแง่งเวียนตื่นขึ้นจังได ครับขอบคุณ แฟนคลับทุกๆบ้านครับบ่ว่าสิเป็นทีมซานเล้าบันเทิงศิลป์แฟนคลับเตาหยองแฟนคลับแม่ซีแล้วก็แฟนคลับลูกๆของผมทุกคนครับน้องบูด น้องทีมแล้วก็น้องบิวน้องอวบ น้องเมวิกาแล้วก็น้องปูเป้นะครับมื่อนี้น้องเบนจี้ลืม
เอ้า อีเหี้ยมึงแฟนคลับอยู่เหรอ
ที่ตามมาให้กำลังใจผมมื้อนี้ครับที่ขาดไม่ได้นะครับขอบคุณบ้านฮักท๊อป นรากรนะครับเด้อทั้งสองบ้านบ้านครูนราบูดพร้อมครับแม่ๆทุกคนที่มาซอยงานตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับผมขอบคุณคุณพ่อเอะพ่อเปียละกาขอบคุณแม่ลาที่มากอวยพรวันเกิดให้ลูกมื้อนี้
ค่ะ
ที่สำคัญ ขอบคุณ ทีมงานไลฟ์สดทีมงานเอเย่นครับ
ขอบคุณหลายๆครับมาจากอุบลบุญค่ะ
บอกให้มาซอยกับมาขอบคุณ อาจารย์นักดนตรีจากรวมญาติการดนตรีคร
ขอบคุณมากัค่ะ
บ และที่สำคัญครับขอบคุณทีมงานน้องๆแดนเซอร์ครับจากร้านหงมพัดโคราชนะครับขอบคุณหลายๆครับผม